วันนี้เราจะมาบริษัทนายกัมปนาทเดี๋ยวเราจะได้รู้กันในวันนี้เลยไปพี่อยากพูดอะไรกับแบบบ้านเก่าไหม
ตรงนั้นอาจจะเว้นไว้นิดนึงแล้วกัน ว่า
แบบบ้านอ่ะองเห็นแล้วมันจะออกมาแบบออกเป็นสไตล์มูจิเลย
คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่อาศัยก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเนี่ยจะต้องสบายและดีผนังนี่ก็ได้ข่าวว่าได้ดิ่งมา
ได้ดิ่งมาก ดิ่งฝั่งซ้ายเอาเรื่องอยู่
วันนี้เราจะมาบริษัทนายกัมปนาทก็คือคลิปที่แล้วที่พี่เอาไปดูบ้านใช่ไหมครับไปวัดบ้านวัดโน่นวัดนี่มาแล้วตอนนี้เขียนแบบบ้านเสร็จแล้วเราจะไปดูแล้วก็ไปพูดคุยว่าบ้านอ่ะมันออกมาเป็นทรงนี้เพราะอะไรด้วยอะไรยังไงบ้างเขาจะมาอธิบายเราฟังแล้วก็จะเริ่มลงพื้นที่มหาสารคามสร้างบ้านได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะได้รู้กันในวันนี้เลย ไปคุยกับพี่ตั้มพี่ออฟกัน ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ตั้มพี่ออฟแล้วคือถ้าแบบ EP ที่แล้วที่เราเห็นพี่ออฟแบบไปวัดบ้านไปดูบ้านมาวันนี้เรามาดูแบบบ้านแล้วพี่ตั้มอันนี้ก็คือพี่ตั้มจะเป็นสถาปนิกปะ
ครับ ใช่
สถาปนิก
เราเป็น partner กัน
ใช่
เป็น partner กับพี่ออฟแล้วก็เป็นเจ้าของออฟฟิศ
ครับผม
ใช่
นี่ก็คือบริษัทนายกัมปนาทตอนนี้พี่ตั้มอ่ะได้ทำแบบบ้านมาแล้วตอนนี้คือ พี่ตั้มได้เห็นแบบบ้านเก่าแล้วใช่ปะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
พี่ตั้มอยากพูดอะไรกับแบบบ้านเก่าไหม
ก็จริงๆตรงนั้นอาจจะเว้นไว้นิดนึงแล้วกัน ว่าพอเราดูแล้วเราคิดว่าโอเคมันอาจจะมีการแก้ปัญหาที่ยังไม่ถูกจุดนักอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะส่งผลเรื่องคุณภาพของงานก่อสร้างที่จะเกิดขึ้นรวมถึงราคาด้วยพอโอ่งเอาเรื่องนี้มาปรึกษาแล้วพี่อ๊อฟไปดูไซต์กลับมาเนี่ยเราก็เลยมาวิเคราะห์ว่าแนวทางที่จะนำเสนอโอ่งเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่หนึ่งประหยัดเงินแล้วก็สามารถตรวจสอบงานก่อสร้างได้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการก่อสร้างมันไปแล้วช่วงหนึ่งไประดับหนึ่งแล้วคุณภาพมันอาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับวันนั้นก็เลยคุยกับโอ่งนะว่าแบบตัวนี้ก็คือเอาเราขอ
ใช่
redesign ใหม่หมดเลยเราไม่ขอใช้ตัวเก่าเป็น base เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้คิดไอ้พวกระบบ
อืม อ่ะ
modular ต่างๆที่เกิดขึ้นของวัสดุเนี่ยใหม่เพราะว่าการก่อสร้างที่ผ่านมาเนี่ยเสียเงินไปแล้วระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับต้องมาทำใหม่แล้ววันนี้ไอ้ระบบการสร้างใหม่ที่เราคิดให้ตรงนี้พยายามที่จะให้ระบบการก่อสร้างรวมไปถึงวัสดุการใช้มันเคลียร์ที่สุดเพื่อที่โอ่งเองจะได้ตรวจสอบได้ง่ายว่าโอเคเราสามารถนับชิ้นวัสดุได้เลยว่าเราใช้วัสดุปริมาณเท่าไหร่ยังไงภาพรวมของงานก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คือตอนแรกที่พี่ออฟไปดูที่บ้านอ่ะเสาข้างบนบ้านอ่ะจากที่เขาเอาผนังมันออกอ่ะทำให้เสาไม้มันเอ็นเพราะว่า
ใช่ ใช่
ใช่
เหมือนเสามันขึ้นมา12เสาอ่ะ แล้วมันไม่มีอะไรไปแบบดึงให้มันตรงอ่ะ
ใช่ มันไม่มียึดใช่
ใช่ครับ
มันก็จะเอ็นไปซ้ายเอ็นขวาเสาไม้ฉีกบ้างตอนนี้ก็คือพอพี่ตั้มได้เห็นจากที่พี่ออฟไปดูมาพี่ตั้มตัดสินใจใช้ข้างบนเป็นเหล็กหมดเลย
ใช่
เปลี่ยนหลังคาเป็นโครงเหล็กหมดเลย
จริงจริงๆเรามีคุยกับวิศวกรด้วย
เนื่อง
อ่า
อย่างที่บอกเออ
ก็คือปรึกษาวิศวกรให้ด้วยนะครับคือพิจารณาจากเสาเดิมอ่ะเราคิดว่ามันเอาไม่อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือไอ้ที่มัน
อืม
fix อยู่หน้างานปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
มันดันไปปล่อยให้เสามันโย้ไปแล้วแล้วก็ไปใส่หลังคา
อืม
อืม
ซึ่งการดึงกลับมามันไม่น่าจะดีละ
อืม หลักวิศวกรอะมันไม่ถูกเพราะว่าเขาเอาหลังคาขึ้นไปใส่ก่อน
อืม
คือจริงๆมันทำมาเพื่อหลอกเงินองค์นี่แหละพี่
<laughs>
เออถ้าพูดถึงตามขั้นตอนแล้วอ่ะ
อันนี้เราก็แอบตกใจนิดนึงแหละวิธี
เออ
เออ
จากภาพที่เราเห็นนะจากที่พี่ออฟไปดูมาแล้วพี่ออฟก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าโอเคแล้วก็เราก็ดูภาพเราก็พอจะรู้แล้ว
เออ อืม อืม
ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือทุกคนถ้าเข้าใจคือวิศวกรหรือสถาปนิกตัวจริงก็เห็นแบบบ้านที่หรือขั้นตอนการทำบ้านเขาก็ส่ายหัวหมดอะแบบบ้านอะองค์เห็นแล้วมันจะออกมาแบบ ออกเป็นสไตล์มูจิเลยพี่ตั้มออกแบบมันอะไรไงพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือสิ่งแรกที่ตั้งใจจะทำเลยอะครับคือหนึ่งคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นละหลังจากมันสร้างเสร็จสองคือรูปแบบเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นก็คือว่าในเมื่อทำใหม่แล้วอ่ะเราก็อยากจะให้บ้านมันหนึ่งมีความสวยงามในตัวมันเองผ่านการใช้วัสดุที่เรียบง่ายอะนะแล้วก็วัสดุที่ไม่แพงเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากทำบ้านหลังนี้ไม่ให้แปลกแยกไปกว่า
อืม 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 ในหมู่บ้าน
ชุมชน
ชุมชน
อ่า
ใช่ที่อยู่จึงเป็นที่มาของการใช้วัสดุพวกซีเมนต์บล็อกนะ
ใช่
อ่า
หลังคาที่เป็นหลังคาจั่วเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้เส้นสายที่เกิดขึ้นบนผนังอาคารพวกนี้มันเกิดจากการที่เราใช้วัสดุที่มันเป๊ะกับตัว
อืม อืม
modular ของวัสดุเลยก็คือขนาดกว้างคูณยาว
อืม อืม
คือพยายามให้มันใช้เศษน้อยที่สุด
เวสอืมใช่เวสน้อยที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย point ตรงนี้คือเพื่อควบคุมปริมาณของเงินที่เราจะต้องจ่ายเราสามารถนับแผ่นได้เลยว่าเราจะใช้กี่
อืม อ่า
อืม
แผ่นอิฐตรงเนี้ยกี่ก้อนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนับได้เลยอันนี้ก็เป็นภาพรวมของหน้าตาที่เกิดขึ้นนะก็จะเห็นว่าเราเน้นความเรียบง่ายอ่ะแต่มันก็มีความมีดีไซน์มีความเท่ๆหน่อยอยู่ในนั้นนิดนึง
อ่า อืม เท่เท่จริง
ครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดเลยคือว่าคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่อาศัยก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักเนี่ยจะต้องสบายและดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการระบายอากาศเรื่องของแสงธรรมชาติที่เกิดขึ้น
อ่า อืม
เพื่อประหยัดเงินเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลบ้านนะครับเราจะเห็นว่าอันเนี้ยเราทำไว้ทุกซีนเลยเพื่อให้เห็นอารมณ์ของบ้านเนี่ยบ้านเดิมคิดว่าน่าจะมืดๆหน่อย
อืม อ๋อ อืม มืด มืดเลย
นะครับคราวนี้เราก็เลยมีการแก้ไขปัญหาเรื่องความมืดด้วยกันเนี่ยใช้พวกแผ่นโปร่งแสง
อืม
แสง
ในจุดที่จำเป็นนะครับเพื่อไม่
อันนี้จะเป็นห้องครัวถูกไหมพี่อ่า
ใช่อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะครับแล้วก็อันที่เห็นเนี่ยก็คือสามารถระบายอากาศด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยเพราะว่าห้องครัวจริงๆเป็นพื้นที่ก็มีความเป็นกึ่งกึ่ง
อืม
outdoor นิดนึงนะครับเราก็อยากให้แบบว่าไม่ใช่
อืม
feeling ของการอยู่ในบ้านนะเพราะฉะนั้นเวลานั่งตรงนี้เราติดพัดลมตัวหนึ่งมันก็จะสบายอากาศมันก็จะหมุนเวียนได้
อืม อืม อย่างที่บอกว่าคนถ้าคนอีสานเขาจะนั่งกินข้าวกับพื้น
ใช่
ใช่
วัน
ปูเสื่อ
ใช่
นั้นที่ได้คุยกับคุณแม่เหมือนกัน
แล้วก็อย่างที่ บอกว่าตรงนี้โอ่งต้องการแค่แบบเหมือนมันเป็นครัวไทยแต่แบบออกกึ่งแบบในเหมือนกรุงเทพอะเราผัดอะไรได้แต่ว่า
อืม
ใช่
ถ้าจริงๆกับคนอีสานเนี่ยเขามีครัวอยู่ข้างนอกเลย
อ่า
แบบ ก่อฟืนก่ออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ทำได้เต็มที่เลยนะครับเนี่ยแล้วเราดูจาก
ใช่ใช่
อืม
พื้นที่ด้านหน้าตรงเนี้ยคล้ายๆเป็นพื้นที่ชั่วคราวที่ต่อกับตัวบ้านออกมานะตรงนี้จะตั้งโต๊ะก็ได้หรือจะปูเสื่อก็ได้นะครับปูเสื่อนั่งกินอาหารได้หมดเลยแล้วก็ที่เห็นตรงนี้ก็คือเคาน์เตอร์หลักก็เป็น
อืม
L shape นะก็เพียงพอต่อการวางเตาแก๊สวาง ของอะไรต่างๆทุกฟังก์ชันในบ้านเนี่ยคือเราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ให้ขัดแย้งกับวิถีชีวิตเดิมแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการใช้พื้นที่ก็อย่างที่เรารู้เนาะคนต่างจังหวัดนะเวลาเขามีงาน
อืม
อืมใช่
แขกมาบ้าน
อืม
ญาติมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย
บ้านงาน
เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์จะไม่ได้เยอะมากมันเน้นพื้นที่โล่งเพื่อจะนั่งกันได้เยอะ
ในพื้นที่โปร่ง
พื้นใต้พื้นล่างบ้านคือเหมือนจะโล่งเลยเพราะว่าหนึ่งเลยงานแต่งงานบวชงาน
ๆ ใช
ใช่
ศพทุกอ่ย่างอยู่ข้างล่างบ้านหมดเลย
อันนี้เราไปดูเนี่ยอย่าง
แล้วเราก็
นี่
พื้นนี่คือพื้นที่ข้างในนะมันก็จะโล่งถ้าเราจะตั้งเฟอร์นิเจอร์สักชุดหนึ่งก็ง่ายนะครับที่เหลือมันก็จะโล่งๆแบบนี้เลย
ครับ อืม อันนี้คือบันไดที่เราย้ายมาใหม่ด้วย
อ่าย้ายใหม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ย้ายใหม่
เพราะว่ามันอันเดิมมันชัน
แก้มุมบันไดใหม่ชันด้วยครับแล้วก็มีเรื่องทิศที่คุยกับโอ่งวันนั้นอ่า
ใช่ใช่ที่ทิศเรื่อง
เรื่องการขึ้นใช่
แก้ทิศ
นะครับเรื่องทิศที่คุณพ่อคุณแม่ขอไว้นิดนึงนะครับเรื่องการเดินขึ้นเดินลง
อืม
อันนี้ที่ใส่เงา
นะครับ
เงาคนให้ดูก็คือจะได้รู้ว่าแบบ
สเกล
สัดส่วนใช่
สเกล
สัดส่วนมันเท่าไหร่
สเกล ใช่
อืม
นะครับแล้วในบ้านเนี่ยมันก็จากไอ้ดีไซน์ภายนอกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเนี่ยมีแสงเงาเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้บ้านมันดูอบอุ่นขึ้นโรแมนติกขึ้น
อืม
นะครับแล้วตรง space ของบันไดเนี่ยเราก็ทำเป็น double ขึ้นไปเลย
ครับ
ลง
นะครับแล้วก็หลังคาข้างบนนะหลังคาข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหลังคาแบบโปร่งแสง
อืม อ่า
มันก็จะเอาแสงธรรมชาติลงมาแบบเนี้ยได้เนี่ย
อันนี้คือชั้นสอง
ใช่นี่คือโถงหน้าห้องนอนชั้น 2ก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการรองรับแขกไปใครมาเนี่ยเยอะแยะเลยหรือว่าจะไว้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้หรือปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอะไรก็ได้ในส่วนของห้องนอนก็คืออันนี้คือประตูทางเข้านะประตูทางเข้าห้องนอน
ใช่ หน้าห้องนอน
พอเข้าไปเราก็จะเจอ space แบบนี้ซึ่งชั้น2เนี่ยไอตัวพื้นที่เนี่ยเราใช้ slope ของหลังคาเลยคือไม่ได้ทำฝ้าเรียบเพื่อให้บ้านมันโปร่งจะสังเกตว่าอันเนี้ยจะมีช่องระบายอากาศเป็นบานเกล็ดสูงเลยเวลาเราอยากส่วนตัวเราก็ปิดได้นะเวลากลางวันเราก็สามารถเปิดให้มันระบายอากาศเนี่ยบวกกับหน้าต่างตรงนี้
ด้านใน อ๋อ อืมเพราะวันนั้นพี่ออฟไปดูทางลมดูอะไรมาแล้ว
นะครับ ใช่
ใช่ครับทางลมทางแดด
ดูแสง
อันนี้เป็นห้องพระนะ
ใช่
อันนี้เป็นห้องพระห้องพระที่คือต้องอยู่ที่เดิม
ใช่ ที่เดิมใช่ครับแล้วก็หันหันตำแหน่งเดิม
ใช่ ห้องพระก็เทคนิคเดียวกันก็จะเห็น
อืม
ใช่
ว่าเราก็เนี่ยเปิดระบายอากาศได้นะครับทั้ง3ด้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บ้านเนี่ยที่ดีไซน์ใหม่เนี่ยที่จะได้แน่ๆคือเราไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม ครับ
อืม
ไม่ต้องติดแอร์แอร์ก็ใช้เท่าที่จำเป็นอาจจะหน้าร้อนตอนนอนกลางคืน
อืม
วันไหนอากาศดีๆเราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือเราเปิดหน้าต่างอย่างเดียวก็เย็นสบายเรื่องแสงธรรมชาตินี่ทั่วถึงทั้งบ้านเพราะ shape บ้านอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
square เลยใช่
เป็น square พอ shape แบบนี้มันจะมีปัญหาเรื่องแสง
อ่า
อืม
เวลาถ้าเกิดเราไม่เปิดช่องแสงจากด้านบนบางจุดนะช่วงกลางมันจะมืดเพราะว่าหน้าต่างมันก็จะไม่ได้ใหญ่โตมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องคุมเรื่อง
มืด ใช่
cost เรื่องอะไรด้วย
เรื่องหลังคาถ้ามันไม่มีฝ้ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบเสียงดังเรื่องความร้อนอะไรไหมพี่
เดี๋ยวเราจะใช้
หลังคา
หลังคาที่มีฉนวน
ฉนวนไปเลย
ค่อนข้างหนาหน่อย
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ความหนาของตัวชีตเองให้มันมีความหนานิด
อืม
อืม
หนึ่งนะครับเพื่อลดเสียงซึ่งเสียงก็จะไม่ต่างกับกระเบื้องลอนอะไรแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะเห็นได้ว่าเนี่ยพื้นที่มันจะโล่งสบายพื้นจะเป็นพื้นไม้เก่าที่โอ่งมีอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เนาะ
แล้วถ้ามันไม่พอเราก็จะเติม
ใช่ใช่
ใช่
อืม
ใช่
แต่พี่คิดว่าน่าจะพออยู่
น่าจะพอเพราะเราลดพื้นที่ตรงบันไดออก
อืม
อ่า
อ่า
แล้วไอ้ผนังชั้นสองอ่ะมันใช้วัสดุอะไรอ่ะพี่ตั้ม
คิดว่าน่าจะเป็นพวกสมาร์ทบอร์ดที่มี
สมาร์ทบอร์ด
ใช่
ความหนาเลยเราเน้นให้หนาหน่อยนะครับ
กันน้ำกันฝน
ใช่แผ่นมันทน
นะครับคือเหตุผลที่เลือกใช้ผนังที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านสร้างเอง
ครับ
นะครับตามเหมือนตามต่างจังหวัดทั่วไป
อืมสร้างกันเอง
เพราะฉะนั้นโครงสร้างอ่ะมันไม่ได้รับน้ำหนักได้มาก
ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นชั้นบนตอนนั้นก็เลยเสนอโอ่งว่า
อืม
อืม
จะขอใช้เป็นโครงแบบเบาหมดเลยนะครับผนังกั้นห้องอะไรก็คงเป็นยิปซัมทั่วไป
อืม อืม
มันจะเป็นเทคนิคเดียวกับไม้กระดานรุ่นเก่านั่นแหละ
ครับอาจ
อ่า
เออ
จะใส่ฉนวนตรงกลางเพื่อกันเสียงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนผนังภายนอกก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเราก็ใช้
อืม
modular เต็มเลยขนาดที่เขาขายในท้องตลาดใช้
ใช่
อืม
เต็มแผ่นไม่ตัดเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จะมีที่ตัดเศษข้างบนก็จะเสียเศษน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
นะครับด้านในเราก็จะเห็นรอยต่อมันนิดหนึ่งแต่พวกนี้ก็คือฉาบโป๊ทาสี
อืม
ทาสี
เรียบ
อ่า
ปกติใช่
มันก็จะไม่เห็นอะไรนะซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นบ้านที่ท่อนล่างเป็นปูน
ปูน
นะเป็นผนังก่อ
ท่อนเดิมใช่
แล้วอย่าง
นะครับ
โครงสร้างเดิม
ผนังอันเดิมพี่ออกที่เขาก่อไว้มันมีใช้ได้ปะ
ที่บอกอะคือจริงๆตอนนี้ส่วนฝั่งนี้เราใช้ของเดิมได้หมดเลยที่เป็นหน้าต่างแล้วก็มีด้านหลังที่มันมีรอยร้าวเล็กๆอันนั้นนะพี่ว่ามันแก้ได้แต่ส่วนที่ต้องทำใหม่จริงๆคือน่าจะเป็นด้านหน้าที่เราเห็นรอยแตกใหญ่ๆเพราะว่าจริงๆเรายังไงเราต้องรื้ออยู่แล้วเพราะเราเปลี่ยนขนาดของช่องเปิดใหม่
อืม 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 อืม
ผนังนี้ก็ได้ข่าวว่าได้ดิ่งมา
ได้ดิ่งมาก <laughs> ดิ่งฝั่งซ้ายเอาเรื่องอยู่
แล้วก็ทุกอย่างข้างข้างล่างเราก็จะโชว์เป็นไม้เป็นอะไรหมดเลยแล้วก็
ใช่ก็เป็นตรงไม้เลย
ไฟเฟยทุกอย่างเราก็จะเดินเดิน
เดินลอย
เดิน
เดิน
ใช่
ลอย
ลอย
ใช่ครับ
นะครับคือทุกอย่างเน้นแบบว่าเวลาจะซ่อมแซมอะไรก็ง่าย
อืม
ใช่
ที่สุดแล้วก็มันก็เป็นดีไซน์ไปด้วยมันก็
อืม อืม
เป็นดีไซน์ในแบบที่ง่ายๆเหมาะกับบ้านในต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ห้องน้ำก็อยู่ที่เดิม
ที่เดิมครับ
ใช่ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างมุมบันไดตรงนี้นะ
มุมบันไดเหมือนเดิม
อืม และที่มันเห็นแปลกๆอย่างหนึ่งคือพี่ตั้มจับหลังคาบ้านกลับทิศด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนฝั่งเป็นเหตุผลอะไรถึงพี่ตั้มถึงจับขวาง
ขวางไว้เพราะว่าแดดอ่ะมันเข้าทางหน้าบ้านกับหลังบ้าน
อืมหน้าหลัง
วันนั้นก็เลยบอกโอ่งว่าขอย้ายหลังคานะครับเพราะหลังคาเดิมมันเป็นจั่วกลับด้านกันแล้วก็ยื่นชายคาให้มันเยอะนะครับเพื่อที่จะกันความร้อนที่จะเข้าตัวบ้าน
อืม
อันนี้คือเข้าตำรา
เออ
นี่
เสียน้อย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
<laughs> คือของเขาตอนนั้นเนี่ยเขาทำแปลนไว้แต่เรายังไม่เห็นแนวหลังคาเขา
ไม่มีเฮียอะไรบอกงี้เลย
เออ <laughs> ตอนนี้พอมันเอาระยะจริงๆมาใช้อะครับมันไม่สามารถทำหลังคาที่มันเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันได้
ใช่
คล้ายๆเพราะตอนนั้นโอ่งบอกว่า
เออ
survey ก็ไม่ได้ละเอียดมากใช่ไหมแล้ว
ใช่
เออ
ก็เขียนขึ้นมาโดยที่อาจจะไม่เข้าใจหน้างานแบบจริงๆ
เดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟังเยอะเลยผมเล่าให้ฟัง
<laughs> มีเพิ่มอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังคาหลังบ้านที่เห็นเนี่ย
<laughs> อ่าชิ้นแรก
ที่เราเห็นกำแพงมันจะมีหลังคาหลักๆกับ3ชิ้นชิ้นแรกก็คือชิ้นบนนี้นะ
ชิ้นเมนอืม
ครับ
ชิ้นที่เป็นเมนหลักที่คุมตัวบ้านอัน
เมื่อกี้ถ้าเหลี่ยมเมื่อกี้มันคือฝั่งที่อยู่ติดถนน
ใช่ ถนนหน้าบ้าน
นี้คือฝั่งครัว
ฝั่งครัว
อืม
กับห้องอาหาร
ที่จะติดบ้านหลังเล็ก
ใช่
นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ
อ่า
ตรงครัวเราจะมีใช้แผ่นกึ่งทึบกึ่งโปร่งนะครับ2จุดห้องน้ำเนี่ยเราเต็มไซส์หน้ากว้างห้องน้ำเลยเพื่อที่จะให้ห้องน้ำเนี่ยแห้งตลอดวัน
กลางวันมันจะได้สว่าง
แล้วถ้าคนมองมาจากข้างบนมันจะมอง
ไม่
ไม่
เห็นไหมพี่
เห็นไม่เห็นครับ
เห็น
โอ้ข้างบ้านพี่ <laughs> ข้างบ้านชั้นสองมองเห็น
เต็มเต็ม
คือมันจะเป็นลักษณะ
<laughs> มันเป็นแผ่นขุ่นมันเป็นแผ่นขุ่น
คุณ
แบบขาวขุ่น
อ๋อ
ขาวขุ่นคือแสงเข้าได้เต็มที่เลย
โปร่งแสงใช่แต่มองไม่เห็น
เพราะฉะนั้นห้องน้ำเนี่ยกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยสว่างมากไอประโยชน์ที่ได้คือห้องน้ำมันจะแห้งทั้งวัน เพราะฉะนั้นเวลามันแห้งเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นราหรือต้องไปดูแลมันก็น้อยลงมาก
เพราะด้วยความพื้นห้องน้ำเรามันติดดินเลย
ใช่
ใช่ไหมมันจะ
ความชื้นมันเยอะ
ขาว
มีความชื้นสะสมใช่ครับ
ใช่ ถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเราเขียนเนี่ยละเอียดเลย
ครับ
ให้เห็นเลยว่าชิ้นส่วนมันมีอะไรบ้าง
อืม
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างกี่ชิ้นระแนงจันทัน
อืม
กี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยเขียนไว้หมดเลยตอนก่อสร้างเอาพวกนี้ไปแปะไว้หน้างาน
อืม
ช่างก็เห็นรูปสามมิติก็จะทำงานง่ายเข้าใจง่าย
แล้วก็ประกอบกับแบบที่มีตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
ถ้าใครอยากเห็นแบบก่อสร้างที่ช่างทำผิดแบบที่ผมไปบ่นบ้านนะให้กลับไปดู EP 1 EP 2ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ทำไมตรงนี้หน้าต่างเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ได้เจาะตรงนี้ตรงนี้ก็คือแบบ
อืม
ที่บ้านไม่มีแบบไม่มีที่อะไรเลย <laughs> แต่ตอนนี้คือบ้านอะถ้าช่างของพี่ออฟเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบบ้านมี
อ่า ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแบบก่อสร้างด้วยต่างหากอีกชุดหนึ่ง
ใช่
อกชอบอย่างหนึ่งคือหน้าต่างเริ่มน้อยลง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันดูเท่เพราะว่าปกติบ้านทางภาคอีสานชั้นสองอะตรงไหนที่
จะเจาะเหลี่ยม
พรุนเลย
ใช่ใช่
เป็นที่เป็นช่องระหว่างช่องเสาอะมันจะใส่หน้าต่างหมดเลย
เขาจะเจาะหมด ใช่ใช่ใช่
ใช่
ส่วนมากบ้านคนอีสานเขาไม่ค่อยใช้ชั้นสองอะ
อ่า
อืมอืม
หมายถึงว่าเขาเอาไว้เก็บของเอาไว้แบบ
เก็บของแล้วเนี่ยพอเราไม่ได้ใช้บ่อยครับไอตัวหน้าต่างบานเกล็ดมันจะช่วยได้เวลาไม่อยู่เราเปิดทิ้งไว้ในบ้าน
เปิดระบายอากาศไว้ห้องก็จะไม่อับนะครับ
อ่า ใช่ห้องมันจะไม่อับ
ที่อีสานเนี่ยที่โอ่งบอกเรื่องเวลาหน้ามรสุม
ครับ
อืมลม
ใช่แรง
ลมแรงมาก
มันแรงใช่
ลมแรง
นะครับแล้วพอมัน
ฝนแรง
ลม
อืม
เวลาหน้าฝนด้วยเวลาฝนมันตกมีลมอะมันจะสาดแบบแทบจะ
แรง
อ่า
ขนานกับพื้นเลย
แทบจะแนวนอนเลย
ยิ่งเป็นที่โล่งด้วย
ใช่ แสดงว่าบ้านเราก็จะใช้เหล็กเยอะ
พอ ใช่ชั้นสองเป็นเหล็ก
เพราะฉะนั้น
ต้นครึ่งชั้นสอง
ลูกค้าที่ขายเหล็ก
หลักๆ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เนาะ
อืมประมาณนี้
คราวนี้เนี่ยพวกห้องจะสังเกตว่าประตูอะไรเราก็จะมีช่องแสงไว้ข้างบน
ครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้เวลาอยู่อ่ะคือสามารถสื่อสารกันได้อ่ะคนอยู่ข้างล่างตะโกนเรียกคนข้างบนอะไรเงี้ยสะดวกเพราะสมมติโอ่งนอนอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย เวลาสมมติเราอยู่ข้างบนหรือเราตื่นแล้วเนี่ยเราทำอะไรอยู่ในห้องนี้เนี่ยเราก็ยังได้ยินเสียง ผ่านทางบานเกล็ดเนี่ยว่าคนข้างล่างมีความเคลื่อนไหวยังไงอะไรยังไงเงี้ยได้
แล้วตอนนี้พอเราได้แบบบ้านแล้วระยะเวลาในการก่อสร้างหรือเราจะไปเริ่มก่อสร้างได้เมื่อไหร่
วันนั้นที่แจ้งโอ่งคิดว่าน่าจะเป็นหลังปีใหม่สตาร์ทกันก็คือเดี๋ยวช่วงที่ก่อนจะหยุดยาว
หลังปีใหม่นี่คือก็มกราไหมหรือว่าเลย
มกราก็น่าจะลุยได้
เพราะว่าเมื่อกี้บอกไปว่าตอนนี้เรากำลังถอดเรื่องแบบก่อสร้างแล้วด้วย เราต้องเอาอันนั้นนะผสมกันเนี่ยไปคิดราคา
คิดว่าแบบเนี่ยที่กำลังเขียนอยู่ใช้เวลาไม่นานมากคราวนี้เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็เอาตัวนั้นไปถอดราคาอีกทีนะแล้วก็ส่งให้โอ่งดูแล้วคราวนี้คิดว่าหลังเปิดปีใหม่มาเนี่ยใช้เวลา set up นิดหน่อยถ้าไม่ติดอะไรก็น่าจะสร้างได้
ระยะเวลาการก่อสร้างพี่ตั้มพี่คิดว่ากี่เดือน
พี่ว่าเอาจริงๆนะ6 เดือนอยู่นะ
ผมก็อยู่เพราะข้างบนมันแทบจะเป็นสำเร็จรูปเลย
คือมันเป็น dry system มันเป็นระบบแห้งหมดเลย
ใช่
แทบจะไม่ต้องก่ออะไรแล้วอ่ะ
เพราะว่าเชื่อมเหล็กมันเร็ว
เพราะว่าไองานก่องานเทมันเสร็จหมดแล้วพื้นอะไรมันทำไปแล้วเราก็ปรับจากที่มีอยู่นิดหน่อย
พื้นที่จะทำก็แค่แบบบางระบบพวกน้ำทิ้งห้องน้ำ
ใช่อันนั้นก็ขุดแยกไปไอตัวส่วนข้างบนเราก็ทำ
ข้างบนทำได้เลย
ใช่ครับทำขนาน
ก็ไม่มีนั้นด้วยไฟ แอร์ถ้าเราจะทำ
อันนั้นช่วง
ไฟก็รวมอยู่แล้วใช่
ไฟก็ทีเดียวอยู่แล้ว
กันไปเลย
แอร์ก็มาช่วงปลายๆของการสร้างเลยอะไร
เนี่ยสิ่งที่โออยากได้ไว้ก็คือตั้งแต่แรกเลยอยากได้บ้านหลังเดิม ที่ตาเขาสร้างขึ้นมาเองไม่อยากแบบไปรื้อทิ้งแล้วทำใหม่
อยู่ในพื้นที่เดิม
รื้อทิ้งแล้วทำใหม่มันทำได้แต่โออยากเก็บบ้านหลังนี้ไว้เลย
ใช่ครับเป็นเรื่องความทรงจำเรื่องความคุ้นเคย
แต่สุดท้ายมันเละเทะบานปลายมาถึงต้องขั้นนี้มันก็เลยมันก็ทำได้นี่คือเหมือนเรามาแก้ไขนะ
ใช่
ก็เรียกว่า
ก็ redesign ใหม่
เรียกว่าแก้ไข
แก้ใหม่
ก็แก้ไขเยอะอยู่
แก้แล้วเริ่มใหม่
พอเราใช้พวกเนี่ยวัสดุแบบเนี้ย
นี่ก็คืออิฐบล็อกธรรมดาเลย
ซีเมนต์บล็อกเลย
ซีเมนต์บล็อกนี่แหละ
ก้อนละ5 บาทนะ
ก้อนไม่แพงนะครับ
ไอ้บล็อก
ที่ทำรั้วนี่แหละทำรั้วก่อผนังนี่แหละแต่ว่า
เราวางให้มันมีดีไซน์
ใช่เอามาวางให้มันมีดีไซน์นิดนึงนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของหลังคาอะไรต่างๆเนี่ย การเรียงอิฐอะไรพวกนี้เนาะมันก็ทำให้เกิด pattern ของพวกเงาพวกอะไรที่มันสวยแล้วมันก็เล่นกับแดดเช้าแดดเย็นอะไรเงี้ยบ้านก็จะน่าอยู่ขึ้น
ทีนี้เราอยากให้พี่ออฟกับพี่ตั้มฝากหรือว่านายกัมปนาทอะรับงานแบบลักษณะแบบไหนบ้างขนาดไหนบ้างเพราะว่าผมเห็น Facebook โอกับพี่ตั้มเนี่ยเป็นเพื่อนใน Facebook ว่าชอบเล่นกีตาร์เหมือนกัน
ครับ
งานของพี่ตั้มผมบางทีโอเห็นเป็นโรงงานก็มี
ใช่
เป็นตึกเป็นคอนโดเป็นแบบอพาร์ตเมนต์พี่ตั้มก็ทำ
ใช่จริงๆก้าวกัมปนาทเป็นบริษัทออกแบบครับแล้วก็รับงานทุกสเกลหลักๆเลยคือออกแบบ สถาปัตยกรรมกับตกแต่งภายในก็รับงานทุกประเภทครับงานออฟฟิศก็หลากหลายไปดูเว็บไซต์ได้
เดี๋ยวจะมีงานของพี่ตั้มพี่ออฟเนี่ยขึ้นให้ดู
ใช่ <laughs> เดี๋ยวฝากแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ก็ได้ครับ
ได้ครับแล้วก็บ้านที่ทีเจอยู่ทุกวันนี้ก็พี่ออฟกับพี่ตั้มเป็นคนทำ
อยากฝากเหมือนกันว่าเวลาทำบ้านนะคือมันเป็นประเภทอาคารที่เราอยู่กับมันแทบจะ24ชั่วโมงแบบโดยเฉพาะต่างจังหวัดอ่ะคนจะใช้เวลาอยู่บ้านเยอะกว่าคนในกรุงเทพเยอะมากคือถ้าเริ่มต้นด้วยวิธีที่มันถูกต้องเลยอ่ะมันก็จะเขาเรียกอะไรความผิดพลาดมันก็จะน้อยนะครับ
ใช่
โอเคสำหรับ EP บ้าน EP นี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มพี่ออฟมากนะครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับแล้วฝากทุกคนติดตามด้วยว่า EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายดูตอนที่ทุกคนลงไปที่มหาสารคามอีกครั้งก่อนจะเริ่มก่อสร้าง
เออ
เดี๋ยวไม่แน่พี่ตั้มกับพี่ออฟอาจจะต้องไปดูด้วยถูกไหม
ไปตอนไม่มีฝนบ้าง
เออ
จะไปตอนผมบอกเลยมกราหนาวนะ
<laughs> ตอนแห้งๆหน้าหนาวนะ
หนาว
ก็เดี๋ยวคิดว่าพออะไรเสร็จแล้วราคาเสร็จแล้วเราโอเคแล้วนะเดี๋ยวต้องไปแล้วก็พาทีมที่จะเป็น
อืม อืม
ไปด้วยเลยใช่
เมนก่อสร้างไปด้วยนะครับจะได้ไปอธิบายกันรอบใหญ่ๆหน้างานทีเดียวเพราะ
ทีเดียวใช่
ก็เดี๋ยวเราไปด้วย
ว่า ด้วยความที่ไกลอ่ะเราคงไปได้ไม่บ่อยไปอธิบายครั้งเดียวให้จบเลยให้เขา
อืม
get แล้วก็เริ่มงานกันแล้วเราก็ไปตรวจงานเป็นระยะได้
ขอบคุณพี่ตั้มพี่ออฟมากครับ
ได้ครับ
ครับ
EP นี้ครับ
อันนี้คิดเผื่อให้หมดแล้วคนทำงานก็ทำไม่ยากอะไรเงี้ย
เออ
ฝากด้วยนะครับเห็นทุกขั้นตอนนะของบ้านหลังนี้ถ้าใครอยากแบบเป็นสนับสนุนเหล็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสลักชื่อไว้ให้ตรงทุกฝาผนัง
นี่
ปั๊มหน้าบ้านได้เลย
ผนังตรงนี้ติดสปอนเซอร์ได้
เออสปอนเซอร์
ติดสปอนเซอร์ได้
เจอกันใหม่ครับปีหน้าเลยมกราเดี๋ยวเราจะลงไปสารคามก็เริ่มทำบ้านกันแล้วเพราะว่าทุกอย่างใกล้จะเสร็จแล้ว
โอเค
แบบบ้านก็เสร็จแล้วแหละเจอกันใหม่ครับ EP ครับเลวานฯสร้างบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ